ได้ส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงนะคะ จั่งใดก็ต้องประหยัดไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็บ่ทันได้ตายเนาะ <laughs> อย่าฟ้าวใช้เงินหมดเด้อ เผื่อมื้ออื่นเจ้าบ่ตาย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดถุงกันนะ ว่าเราไปจ่ายตลาดมาเราได้อะไรมามั่ง ในอาทิตย์นี้เราจ่ายไปถึง 7,150 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมามั่ง ก็ตีเป็นเงินก็ 200 เนาะ 200 เหรียญนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเปิดถุงกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยเด้อ ว่าข่อยได้อิหยังมาแหน่ ก่อนสิเข้าไปรับชมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดถุงกันเลยเนาะ บ่รอช้านะคะ ฝนก็ตกเด้อพ่อแม่พี่น้องข้างนอกค่ะนะ ฟ้าวเข้ามาบ้านเด้อ ฝนสิเปียกหัวเจ้าเด้อ เดี๋ยวเรารีบเปิดถุงกันเลยนะคะ ไม่รอช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรามาเปิดถุงกันเลย นี่ก็ของท่านพี่เขาเนาะ อร่อยนะคะทุกคน เผ็ดๆ ก็เป็นขนมนี้เนาะ คุกกี้แกนั่นแหละค่ะ ก็เคลือบน้ำตาลของท่านพี่เขานะ แต่ก่อนราคาอยู่ไม่สูงขนาดนี้นะ ราคา 4 เหรียญ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 6 เหรียญ ก็ butter Coffee-mate พริก เผ็ดมากนะทุกคน บอกไว้เลย น้ำส้ม วันนี้น้ำส้มได้มากล่องหนึ่ง เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราซื้อมาสามกล่อง ยังกินไม่หมด เราก็เลยซื้อมากล่อง แอปเปิ้ล แซลมอนได้มาสองถุง แล้วก็ปูอัด ชีส เราได้เฟรนช์ฟรายมาถุงหนึ่ง เพราะว่ามันมีเหลืออยู่ถุงหนึ่ง กินไม่หมด แล้วก็มีผัก โอ้ยบอกให้พระเอกเอาผักถุงที่แบบว่า มันหัวเสมอกันน่ะ ดูพระเอกเอามาหยิบเอามา หัวไม่เสมอกัน ตรงเล็ก โอ้ ตรงกลางมันเล็ก เนี่ยแหละ ถ้าให้พระเอกเลือกจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็มะเขือเทศ แครอท ก็จะเป็นแตงนะคะ แตง6ลูก รีบเปิดถุงมาแม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง ย่านลูกตื่น ย่านลูกข่อยตื่น ที่เด้อค่ะ อาทิตย์ที่แล้วซื้อมา แพ็คหนึ่งมี12ขวด ลูกก็ชนแต่แก้วนะคะ หมดไป7ขวด บ่หมุ่มอาทิตย์ซ้ำ ผัวก็เอาไปเฮ็ดงาน5ขวด ชนแต่แก้วก็ลูกนะคะ ช่วงนี้เมลิน่ายานมเพิ่นสิดื่มไอ้ซีเรียลนะคะ เพิ่นสิดื่มหลายหั้นนะ เพิ่นก็ติดใจที่ดื่มที่บ่มีน้ำตาลเนาะ เพิ่นก็เดินชนแต่แก้วซะแล้ว ขนมเลได้มา2ถุงนะ แล้วก็เป็นไก่ อกไก่ วันนี้อยู่ได้เป็น2อาทิตย์เลยนะ อกไก่ เพราะว่าพระเอกเขากินคนเดียว แล้วก็ขนมปัง ตัวนี้ได้มา พระเอกได้มา4ขวดนะ แล้วก็ข้าวสาร ทุกคนเห็นข้าวสารนู่นไหม สารหอมมะลิไทยนะ นั่นน่ะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะ 1 ดอล 14 เซนต์ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็บอกแล้วว่าถ้าอาทิตย์ไหนมัน200เหรียญมันจะมีแบบของที่แบบว่าของโรสอะไปได้รองเท้ามา เนี่ยค่ะ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ ใครบอกว่าเมียฝรั่งไม่ขี้เหนียว อยู่ที่นี่ขี้เหนียวเด้อ เค็มเด้อ รองเท้าคู่นี้นะทุกคน 3 ปี มันถึงเวลาที่เราต้องโบกมือลาแล้วนะ เพราะว่ารถใช้ทุกอาทิตย์ ก็เลยซื้อคู่ใหม่มา ถ้าเดือนไหน ถ้าอาทิตย์ไหนที่โรสได้มีซื้อของพวกนี้นะ มันจะเยอะ แล้วก็เป็นเสื้อใส่ออกกำลังกายนะคะ สำหรับคนที่ทำศัลยกรรมทรวงอกมาเนาะ เขาจะใส่พวกไอ้บางมีเหล็กนะคะ ไม่ค่อยได้ มีเหล็กดามไม่ค่อยได้ เขาจะใส่เสื้อแบบนี้กัน แล้วก็ซื้อมา เนี่ยค่ะ ช่วงนี้มันร้อนนะ ก็เลยได้บรรยากาศด้วย ก็เลยได้ซื้อมา ก็ซื้อมาตัวนี้อีกตัว มันใส่สบายนะทุกคน ถ้ามันไม่มีโครงแล้วอ่ะ มันจะใส่สบายมาก อันนี้ซื้อมาแบบมีโครง เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ออกงานเนาะ มันจะได้แบบยกทรงดีหน่อย ไอ้ตัวไม่มีโครงนี้ก็ใส่อยู่ที่บ้านนะ หลังจากนั้นนะ ก็นั่นเลยที่ให้ดูนะคะ ก็อาทิตย์นี้หมด 200 เต็มๆ แล้วก็มีพิซซ่าถาดหนึ่ง พิซซ่าของสามีเนาะ ถาดแฟมิลี่นะคะ ปะป๊าจอน จะซื้อทุกวันอาทิตย์นะคะ พิซซ่านั้น 200 นะทุกคน 200 เหรียญ เนี่ยแหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเม็ด ทุกไลค์ ทุกการติดตามที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ ทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะ ก็มาเปิดให้เบิ่งซื่อๆนะคะว่า มื้อนี้จ่ายไป 200 เหรียญ ข้อยได้หยังมาแหน่ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 7,150 บาทนะคะ ได้มาเอาเปาะเองนะคะ ได้มาบ่เยอะ ได้มาบ่หลาย ได้มาน้อยเดียว ไอ้ซื้อเครื่องในนำนะ เพราะว่าเครื่องในอะ ถ้ามันบ่ขาดอีหลีนะ โรสสิบ่ซื้อ โรสสิปล่อยให้มันขาด ผู้ใดว่าเมียฝรั่งบ่ขี้เหนียว ผู้ใดว่าเมียฝรั่งบ่มัธยัสถ์ ข้อยนี่มัธยัสถ์เด้อ เพราะว่าข้อยมีลูกน้อย ถ้ามันบ่ขาดคาคิงข้อย ข้อยบ่ซื้อใหม่เด้ ไอ้อันนี้มันขาดคาคิงข้อย ข้อยเลยซื้อใหม่ เครื่องในข้อย ไอ้รองเท้าข้อย จั่งใดก็ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเด้อ อยู่นี่เข้าหน้าฝนนะคะ ตอนเช้าฮ้อน ตอนบ่ายๆนี่ก็ฮ้อน ตอนแลงมาก็มีฝนนะคะ เนี่ยแหละ ไอ้ฤดูที่บ้านข้อยตอนนี้นะ เมือง Albuquerque รัฐนิวเม็กซิโกเด้อค่ะ